เป็นตาย้านเนาะยาย
อืม ไม่ยังอันยามาอันนั้นนะซุยผ้าแตกเบิ่มนะ
เฮาปิดโหมดเครื่องบินแล้ว
ปิดยังก็ดีเลย
ยายเงิงย้านพี่น้องเอ้ย
ผ้าแตกมันก็สด
มันบ่เป็นหยังดอก
ให้ว่าไง
เฮาเมื่อยเด้เฮาอยากหาอักเด้ ถ้าบ่ถอยหลุนได้มาหยัง
จักมึงไปสอนดิ ก็โตยมัน
คือลึกพี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านตากลัวแรง ทั้งลมทั้งฝนมาเลย เขาสิถอยรถฮุนไดไปไสเนาะ รถฮุนไดไปถาบุ้ม
ให้ครับน่ะ
บ่ฮู้ไอ้เบนผู้เขาขับไปผู้ถอยไปผู้
จะซ่อมมึง อืมบ่าวแมวบ่
ไอ้แมวเราสิเป็นหยัง
ย่านบ่าวแมวเขาจะไปครับ
เขาสิถอยไปเอาหยังเราบ่ได้เป็นหยัง หึอิหยัง หมากตก ฝนท้าแม่ใหญ่เงิงเราเสร็จน้ำพ้นมันท้าเขามาบ่นอนเรา ป๊อดโถพี่น้อง ถือถือบาดใจจับนี่ขันจ่อง พี่น้องว่าอยู่ไสตอนนี้ หมู่เฮามาหางัวอยู่โคกพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ฟ้าพ้นตกหนักเนาะโอ้ยย่านเด้อพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดี
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้ มาหางัวพี่น้องให้ย่างหอบที่ปาดโธ่ บ่แล้ววันสุดท้ายมาเห็นอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ย โคตรลีพี่น้อง ย่างจนว่า หอบวัดชีพ ทั่ววัดทีวีบ่ทันซะ ย่างเกี่ยวไปโง่มามาเกี่ยวใกล้ๆนี่มาพ่อพ่อพี่น้องเลย โอ้ยว่ะ แม่นเจ้าเฮ็ดกะข่อย ย่างกลางเว้นข่อยก็ย่างเลาะนี่จนจะค่อยแห้งเลย ย่ำมานี่มาเพราะว่า อ๋อมือแรงนี่พี่น้องอึ่งแท้ๆมือแรงนี่พี่น้อง ได้อึ่งแท้ๆมือแรงนี่ ก็เมื่อยหลายเติบหนาวก็จะหนาวสั่นหยอกๆมากับสาวสวยพี่น้องเลย ยัง ฮะ อึ่งอึ่งห้องอึ่งห้อง ได้
สบายดีพี่น้อง
ได้อึ่งตัวหนึ่งพี่น้องเลย ได้ตัวเดียวสนั่น <laughs> ไอ้ ฟ้าทั้งปูนน้ำแนมไป
ให้เขาอยู่
น้ำเพียงหัวเข่าอยู่ได้พี่น้องเลย ทั้งคุณน่ะน้ำไหลเป็นทางนะที่แนมไปขาวๆนะพี่น้อง น้ำไม่หันไหลเป็นทางอยู่นะ นั่นนั่น เบิ้งว่าจะไปทางไหนอีกนะ อยากไปอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยหนาว
บ่ฮากับญาติโจรเอาไปแดกพี่น้องเลยโคตรโคตร อันเราบ่ได้เลี้ยงงัวบ่ได้เลี้ยงควายขายงัวปีละสิบโต เจ้าผู้เลี้ยงนุ่มสิตายนี่โตละปีปีละโตกับบ่ได้ขาย ข้าวผู้บ่ได้เลี้ยงนะปีละสิบโต
โคตรพี่น้อง อุ้ยหนาวได้บาทเนี่ยจนสั่นหยอก
คนโตกับบ่ได้เศร้ามานํหา
หนาวจนสั่นหยอก โอ้ตุ่มผมมาทั้งนั้น
โอ้ยถ้าตื่นเด้ถ้าก็ได้เอาผีสะดอกถ้าบ่เห็นโหลด
<laughs> กระท่อมไปนะ หนาวตุ่มผมคุณจุดขาเอื้องบ่ หนาว
ถ้าแดงมาบ่เห็นโหลดเจ้าฮั่นละว่าพี่ แดงไปเห็นโหลดไป
ขับไปร้ายแล้วเอาเอื้องไปตากแห้งเด้อฮะ โลละ โลละแปดสิบบาทก็สิพ่อซื้อเอาอยู่เนาะพี่น้องคันหลายๆมื้อแรง ปกตินั่นโลหนึ่งแปดสิบบาทเนาะเฮ้ย คันมันเอื้องหลายๆปกติโลแปดสิบบาท โลแปดสิบบาทบาทนี้ เอามาเฮ็ดแห้งตากแห้งพี่น้องกินก็แซ่บได้พี่น้อง ก็ อาจจะถามพ่อใหญ่ชายเนาะเพราะว่ามื้อแรงนี่สงสัยเขาจะไปสู้พ่อใหญ่ชายแต่เว้นหมดแล้วพี่น้อง เพราะว่ากินข้าวแล้วอาบน้ำกินข้าวแล้วเนี่ยสงสัยไปเลยพี่น้องเลย ย่านได้ไปสู้สู้พ่อใหญ่ชายพี่น้องเพราะย่านเพิ่นไปป่า
ไปจะไปทางไหน
ไปทางหน้าพ่อใหญ่ชาย
ไปจะไปสู่พยาใช่ป่ะ
เออ
คอยที่ลงหวยผู้เดียวคอย
เออลงโลด เจ้าเจ้าเจ้าบ่ไปน้ำบ่
บ่
เอาก็เดี๋ยวเอาไปน้ำพ่อพ่อใหญ่ชาย
บ่เขาไปแจงข้อใต้ห่วง
เอา อ๋อทักพุ่นมันแห้งไหน พอยังใช่นะร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีแกงคันไปน้ำลาวนะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยัง เมื่อไรก็ไปกลัวงัวแล้วก็อาบน้ำอัน สงสัยจะไปเลยพี่น้องเลย คันพอยังใช่นะว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีกายว่าแกงกายว่าง่วง แต่ว่าสิย่างท่านแล้วบ่เท่านั้นแหละ พอยังใช่นะเราไว้พี่น้อง สงสัยเราเตรียมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้นะ คำมาเลยเราไปโลด แต่เฮาก็สิไปกันหนาวจนสั่นหยอกๆโอ้ย น้ำโพดว่าน้ำพี่น้องน้ำปานอยู่โอ้โห หักบ่เฮิงดอกช็อกบ่เกินมือสองมือก็แห้งเบิด เพราะว่าดินมันพันสุ่มช่ำพี่น้อง ตอนนี้หญ้าเกิดแล้ว
มาหอดเฮือนหอดบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อุ้ยอึ่งกับห้องกลางเว้น สาวสุยสิไปจับอึ่งแหละพี่น้องเอ้ย นับเบิ่งดูครบอยู่บ่ นานานข้อข้อ นี่แหละคือสมบัติพี่น้องเอ้ย สมบัติ ถึงสิบ่แม่นทองคำแต่นี่ก็คือสมบัติเนาะ เอามาอึ่ง โอ้ย ก็คือทำลายจิตใจข่อยแบบนี้ ในการถิ่มอึ่งที่ข่อยมัก ที่ข่อยมักที่ข่อยสิกิน แม่ อึ่งนะห้องเลยเด้ ป้าโถ เจ้าว่าป้าปลามาแต่ไส บ่หญิง คุณได้ปลามาจากที่ใด เยอะแยะเลย แม่ เอาปลามาแต่ไส ปลาบ่อแพงมาให้พี่น้อง ก็เดี๋ยวว่าเจ้าไปตึกแฮซะดอกโธ่ในเงินคือสิเก่งแท้ ก็เดี๋ยวไปตึกเอาอยู่ไหหน้า <laughs> โอ้ปลาบ่อแพงเพิ่นเอามาให้พี่น้อง บ่แจ้งบ่แพงมาแจกบ่ โทรเฮาคือได้หลายแท้
ได้อยากให้นายเงินหลาย
เออใครอยากให้ยายเงิงหลายบ่
เออบ่าวแพงว่าว่าให้นายเงินน่ะหาโล
โอ้หาโล ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีผู้เพิ่นฝากมาให้ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะปลาจนเต็มกระซ้ำ ซาซุยก็คือ กินได้หลายมื้ออยู่แต่ว่าเฮาก็ซาซุยก็สิแบ่งไปให้แม่เฒ่าน้อยบ้านบ้านใกล้ๆนี่แน่เนาะ แม่เฒ่าน้อยผู้ถูกเลื่อยตัดหั้นเด้พี่น้อง สิแบ่งให้แม่เฒ่าน้อยตัวหนึ่ง แล้วก็ สิแบ่งแม่เอาไปให้แม่ใหญ่อยู่
เออเฮ็ดมันใหญ่นี่เห็นไหมกับฝนตกตัวนึง
ก็สิเอาไปให้แม่ใหญ่นำพี่น้องเอ้ยเหลือหั้นก็สิเอาเม่นกินเนาะ
อืมเอาแม่เห็ดแห้งเห็ดหยังกินจ้ะ
ช่วงนี้เราก็ อึดแนวกินแหน่ซะไว้เฮ็ดแห้งเฮ็ดหยังกินนำ
อืม อืม
เอามาใส่ถุงดูซะไปให้แม่เฒ่าน้อยนี่
มาซะน้อยตัวหนึ่งเฮ็ดใหญ่
ตัวใหญ่นี่เราสิไว้เฮ็ดนึ่งบักนาวกินเราอยาก
เออ เออเออเห็ดหยังกินก็เห็ดแล้วเฮ้ย แม่สาวน้อย
<coughs> อืม
อันนี้ให้พ่อใหญ่
อืม
เขาเอาเมียนสี่โตเนาะ ให้พ่อใหญ่สองบ่
ให้พ่อใหญ่สองโตบ่เออเขาหลายคนเนาะ
เขา เออก็จะหลายคนเฮากับเมียนสี่
เออเจ้าคือบ่เอาตัวนี้ให้ลาว
เอออ่าเอาตัวนี้เนาะ
เออ
ให้กับตัวนี้
เออ
เงินพ่อใหญ่
ตัวใหญ่ซับตัวน้อยแต่ว่า
อืม
ซาซุยก็เอาเมียนสี่โตเมียนกินในครอบครัว
อืม มีกินในครอบครัวกับแม่นคันเฮือนยายเขียวเขาเจ้าก็บ่กิน
แม่นแบ่งแบ่งไปให้เลาก็บ่กินยายเขียวนะเลาก็
คันอืม เออ เราเราบ่หลายปากเขาเจ้าบ่
เขาเจ้าเขาเจ้าบ่มักเขาเจ้าบ่มักแต่ซื้อเลาก็ยังบ่ค่อยซื้อปลาอันนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้เราก็คือเว้าความจริงเนาะ
อืม อืม อืม
จะไปให้แม่เฒ่าน้อยก่อนพี่น้อง ย่างเอาปลาไปให้แม่เฒ่าน้อยก่อนพี่น้อง ฟ้าวยันมันค่ำมื้อแลงสิไปเยื้องอึ่งอีก ก็ขอขอบคุณไปทาง ผู้ที่เพิ่น เอาปลามาให้เนาะบ่าวแพงแล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นซื้อให้ฝากมาทำบ่าวแพงก็ขอบคุณหลายๆเนาะให้อยู่ดีมีแรงเด้อ ได้ยินแม่ใหญ่เงิงว่า ได้ยินบ่าวแพงเว้าว่าอั่นเป็นอันเพิ่นว่าอั่น เอื้อยกับอ้ายว่าฝากมาก็ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยกับอ้ายให้อยู่ดีมีแรง ให้มีความสุข แม่เฒ่า เฒ่าน้อย เอาปลานี่ เฮาบ่ได้เข้าไปเฮาสิไปพี่เลย ปลานิล ก็แบ่งให้ญาติพี่น้องกินนำเนาะมันก็หลายมันก็บ่ได้น้อยห้าหกเจ็ดโตสาวซุยก็แบ่งให้พี่น้องนำแล้วก็สิเอาขึ้นไปให้ครอบครัวแม่ใหญ่นำสองโตสาวซุยก็จงเป็นกินอีกสองโตเออ <laughs> เว้าผิดจงเป็นกินอีกสี่โตเนาะ
แต่ยังได้เนาะ
ได้ปลายาย
ของกิน อยู่ สบายดีพี่น้อง
อ้าว
โอ้ยได้ยังนะ
ปลายาย
ป้า โอ้ยคุณละลายเด้อ
หิวด้วยยายเอาไปเฮ็ดกินแลง
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้
เออ
อทางใดเนาะอันนี้นะ
โอ้ยอันบ่าวแพงเพิ่นเอาแบ่งออกมาให้แม่ใหญ่เงิงห้าโลแล้วบัดนี้เราเห็นมันหลายก็เลยว่าโอ๊ยจักสิกินจั่งใดแบ่งไปให้แม่เฒ่าน้อยกินนำก็เลยว่าแล้วก็สิ เอาขึ้นไปให้ไอ้แม่ไปไสล่ะ หัวฮอดพู้นแหละ <laughs> คือมาไวแท้ก็เลยแบ่งให้ญาติพี่น้องกินนำ
โอ้อ่าขอบใจหลายๆเด้อทางบ่าวแพงแบ่งปันมา
เออ
เจ้าซุยแล้วก็เจ้าซุยกับแบ่ง
<laughs> แบ่งมาต่อ แบ่งมาต่อปะ
ใจหลายๆอยู่
ไปก่อนเฒ่าพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สิเตรียมไปอย่างอื่นสำบายดี